ดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง xwin กดติดตามด้วยนะครับ อุ้ย <laughs> มาแล้ว yes คือบอกตรงๆเลยว่าพี่โกโจแกเนี่ยนะครับเป็นตัวที่แบบ skill คือพี่แกมาถี่มากนะแต่ตอนนี้ผมไม่ได้ปั้นของให้มันดีๆนะเออเดี๋ยวต้องไปฟาร์มกันก่อนนะครับที่ผมแค่มาเล่นๆๆเฉยๆนะฮะ <laughs> ไหลเข้าปากผมอัพ cooldown ให้พี่แก อุ้ย <laughs> มาแล้ว yes คือบอกตรงๆเลยว่าพี่โกโจแกเนี่ยนะครับเป็นตัวที่แบบ skill คือพี่แกมาถี่มากนะแต่ตอนนี้ผมไม่ได้ปั้นของให้มันดีๆนะเออเดี๋ยวต้องไปฟาร์มกันก่อนนะครับที่ผมแค่มาเล่นๆๆเฉยๆนะฮะ <laughs> ไหลเข้าปากผมอัพ cooldown ให้พี่แกสุดเลยนะครับตอนนี้คือแป๊บๆก็ใช้ skill ใหม่ได้แล้วนะครับคือเอาเรื่องจะจัด skill แรกนะครับผมจะเป็นการรวบมอนทั้งหมดนะฮะแล้วก็เตะขึ้นกลางอากาศนะครับผมรวบมอนทั้งหมดไปเสยคางกลางอากาศนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูรอบหนึ่งตรงนี้ ปั๊บนี่ นี่ครับมันจะรวบมอนในระยะนะจึ๊บจึ๊บจึ๊บ skill ที่สองครับ นี่ฮะ warp ไปข้างหน้านะครับแล้วก็ตีลังกาเท่ๆแล้วระเบิดตุ้มเนี่ยคือโหดจัดนะครับผมแล้ว skill พี่แกนี่คือโคตรจะแรงถึงแม้ว่าผมจะยังไม่ได้ปั้นอะไรเยอะแต่ก็แรง skill คือรีเร็วมากๆนะครับใช้แบบไม่ต้องคิดเลยก็ได้นะ skill สุดท้ายครับจะเป็นเหมือนแบบมันไม่ได้มีอะไรพิเศษนะเออคือผมมองว่า skill แรกมันอะดีมากๆเลยนะครับเพราะมันจะ stun บอลทั้งหมดด้วยนะตอนที่มันรวบนะครับผมก็คือบอลจะตีเราไม่ได้เลยนะครับแต่ตัวที่ไม่ได้อยู่ในระยะและเข้าระยะมาทีหลังก็จะตีโดนเราได้นะครับอันนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะจ๊ะปั๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บโหดจัดปึ๊บปึ๊บปั๊บตุ้มตุ้มตอนนี้นะครับเรากำลังจะไปฟาร์ม Endless กันหกคนนะจ๊ะก็ไม่รู้ว่าจะไปไกลได้แค่ไหนนะครับครั้งเมื่อกี้ bug ตายไปสองตัวเล่นคนเดียวนะฮะคราวนี้อาจจะดีขึ้นมั้งคือตอนนี้นะครับพี่แกจ่อทางออกกันหมดเลยนะฮะ <laughs> ก็เราก็สบายๆครับ spam skill ไปตอนนี้ครับปฏิบัติการ skill อัดกำแพงนะฮะในโหมด Endless นะครับผม <laughs> เฮ้ยชิบสามทะลุเข้ามาเฮ้ยช่วยด้วย เฮ้ยเอาออกไปเอาผมออกไป <laughs> โอ้ยออกมาได้ละ <laughs> มันจะติดกำแพงเกินไปหน่อยครับอยู่สักประมาณตรงนี้น่าจะกำลังดีพอฟาร์มมาถึงห้าล้านครับเหมือนคนจะออกกันไปไม่รู้ทำไมว่าออกเกิดอะไรขึ้นผมตีถ้ำซ้ายอยู่คนเดียวเลยตอนนี้โอ้ไม่นะตอนนี้เหลือกันสี่คนครับอยู่ถ้ำนู้นกันสามคนแล้วผมอยู่คนเดียวเนี่ยโอ้ my god รอดจะกำลังจะใกล้ซวยแล้วก็เป็นได้ ตอนนี้ขึ้นมาหกล้านแล้วครับที่ผมเห็นเขาใช้โซโล่เอ่อเขาใช้ wizard เล่นกันนะไปถึงเจ็ดสิบกว่าล้านเลยนะครับน่าสนใจอยู่เหมือนกันนี่บอสมารวบบอสมาถีบตายเลยเป็นไง one shot โคตรแต่ผมไม่ได้เอาบวก damage อะไรมาเลยนะครับอ้าวชิบหายแล้วเพื่อนเพื่อนตายแต่เราเรายังไม่ตายเลยนะครับแต่มีเพื่อนมันจะเคลียร์เร็วกว่าไงซ้ายขวาเนาะเพื่อนตายกันเหรอไม่นะไม่นะเพื่อนตายไปหนึ่งคนแล้วเขาใช้หมดโควต้าไปคนหนึ่งแล้วฮะโอ้โหดูอื้อหือหุ้ยบอสรวบก่อนปุ๊บ นี่แหละรวมบอสมาโคตรชอบเลย skill โคตรโกงครับรวบปุ๊บมันทำ damage ไม่ได้ก็เถิดสิบล้านแล้วครับตอนนี้ใกล้ละชิบหายแล้วครับเพื่อนตายอีกคน เหลือแค่ผมกับอีกคนหนึ่งไหนดูถ้ำนู้นดิ <laughs> แล้วระหว่างที่ผมฟาร์มไปเรื่อยๆนั้นฝากโฆษณาแป๊บหนึ่งนะครับผมเนินนี้อะดิถ้ำนู้นมันทำไม่ได้เหรอเวรกรรมวิบอสมารวบเลยรวบเลยเป็นไงล่ะโคตรจะแรงแต่ถ้าผมจะไม่ผิดมันปั้นให้แรงได้กว่านี้เยอะครับเยอะมากเลยแหละแต่คือตอนนี้ผมน่าจะแหลกมากเพราะมันไม่ใช่เซิร์ฟบ้านเรานะมันเป็นเซิร์ฟแบบต่างประเทศเขานะครับเซิร์ฟฝรั่งหุ้ยชิบหายติดอยู่ข้างในละตายเลยติดอยู่ข้างในแล้วผมแหลกมากครับติดอยู่ข้างในละ
เหมือนถ้ำนู้นจะค่อยๆทะลักแต่ถ้ำเรามอนมันติดตรง
และระหว่างที่ผมฟาร์มไปเรื่อยๆนั้นฝากโฆษณาแป๊บหนึ่งนะครับผมเสี่ยงพอหรือยังกับการซื้อขายในกลุ่มจ่ายเงินไม่ได้ของส่งของแล้วไม่ได้เงินจะใช้กลางก็ต้องรอเผลอๆเจอกลางตัวปลอมอีกปัญหานี้จะหมดไปถ้าคุณใช้ safezone dot co แพลตฟอร์มตัวกลางซื้อขายออนไลน์ระหว่างบุคคลโดยจะมีระบบคุ้มครองการชำระเงินแบบ escrow ระบบจะปล่อยเงินให้ผู้ขายเมื่อผู้ซื้อยืนยันว่าได้รับสินค้าแล้วเท่านั้นปลอดภัยทั้งผู้ซื้อและผู้ขายซื้อขายง่ายๆไม่เกินห้านาทีเพียงแค่คุณสร้างห้องซื้อขายผู้ซื้อชำระเงินผ่าน safezone dot co และผู้ขายส่งของจริงตรวจสอบแล้วยืนยันจบนอกจากนี้ยังมีระบบยืนยันตัวตนแชทในแพลตฟอร์มและหลักฐานธุรกรรมครบเอาแล้วก็อย่าลืมเวลาตอนซื้อขายกดสร้างห้องด้วย partner code และใส่โค้ด xwin ถ้าใส่โค้ดแล้วจะได้ค่าธรรมเนียมถูกลงนะครับผมและสำหรับแอดมินกลุ่มซื้อขายต่างๆสตรีมเมอร์หรือครีเอเตอร์ก็สามารถสมัครโปรแกรม Safe Partner เพื่อสร้างรายได้เพิ่มเติมและร่วมสร้าง community ที่ปลอดภัยไร้คนโกงดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ safezone dot co ซื้อขายออนไลน์ให้ชัวร์ไม่ต้องเสี่ยงเข้า safezone dot co ซื้อขายปลอดภัยมั่นใจทุกดีล ดี ดี Shop มีบริการรับเติม Robux ราคาคุ้มค่าจะเป็นรับกด game pass ใน map ต่างๆมีหลาย map ให้ทุกคนได้เยี่ยมชมเป็น Blox Fruits All Star Tower Defense Anime Defender Anime Vanguard หรือว่าถ้าเป็นปัจจุบันนี้ที่ดังๆเลยก็คือ Anime Ranger X ก็ยังมีอย่าลืมไปแวะดูกันได้นะครับเป็นร้านที่ดีก็ต้อง ดี ดี Shop เลย Starbucks รับเติมเกม Roblox game pass ตาม map ต่างๆ ห้า นาทีก็ได้ของแล้ว หรือถ้าอยากจะเติม Robux ก็ยังมีเช่นเดียวกัน คุ้มค่าและรวดเร็วแน่นอน มีให้เลือกสรรกันหลาย map Anime Defender All Star Tower Defense Anime Vanguard Blox Fruits Blade Ball ก็ยังมี แวะไปดูกันก่อนได้ที่ Starbucks เลยนะครับ จากที่เราฟาร์มกันไปเมื่อกี้นะครับผมได้มา ยี่สิบหกยี่ลิ้นเป็นไรนะยี่สิบหกล้านกับการสุ่ม เอ๊ะอยู่ไหนนะ นี่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์โกโจ มีอยู่จริงหรือไม่ ขอได้ไหมครับ ขอได้ไหม ขอหน่อย ขอนะ เหมือนจะไม่มา เหมือนจะไม่มี เหมือนจะไม่ใช่ เดี๋ยว โอ้ตังค่อยๆละลายหายไปกับกาลเวลา ไม่ออกจริงๆเหรอ ไม่ออกจริงๆเหรอครับ โอ้ my god อุ๊ย เหมือนจะไม่มีอุ้ยมามา yes yes นี่โอ้บวก หกสิบ damage สามสิบห้า skill damage ได้ตังค์เพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ walk speed อีก สิบห้า พี่จ๋าจะโหดไปไหน ในที่สุดก็ได้แล้วครับ ผมอยากเปิดแพ็คแพ็คอื่นบ้างจัง เผื่อจะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แพ็คอื่นมาบ้าง หุยมา มาจริง ทำอะไรได้เนี่ยอู้ถ้าเทียบกับ ถ้าเทียบกับโกโจนี่คือแบบคนละอย่างกันเลยแล้วเนี่ย <laughs> What ฮะกดเล่นๆ Burn Chance โอเค สุ่มไปเล่นๆครับ ตังมันไม่ได้หายากมากนะเกมนี้นะครับ ลง Infinite โอ้โห ได้ ดี วาย Pre-Fresh ได้เร็วมาก โอ้โห เนี่ยแหละที่ตามหา อู้ทุกๆครั้งที่โจมตีครั้งที่ สิบ จะคูณสอง damage ไปด้วยว้าวก็ได้สัตว์เลี้ยงมาครับ Walk Speed เราเร็วขึ้นเยอะมากๆนะฮะ เราวิ่งเร็วขึ้นเยอะจัดๆนะครับผม ที่เหลือก็เก็บอัพสัตว์เลี้ยงก็น่าจะวิ่งเร็วกว่านี้อีกเยอะนะครับ คือผมเพิ่งรู้ตัวนะครับว่าผมลืมรีวิวอีกสอง skill <laughs> อย่างแรกครับคือ ulti นะครับผมก็คือตัว G นะครับผมเป็น skill blindfold นะครับก็มันคือหยุดเวลาอะไรเอาง่ายๆเลยแหละนะ แต่เหมือน skill นี้จะมี bug อยู่บ้างนะครับบางที คือหลังจากมันหมดห่วงเวลามิติของมันเนี่ย บางทีผมจะเดินไม่ออกครับ เออไม่รู้ว่าตอนนี้แก้หรือยังนะฮะ คิดว่าอาจจะแก้ละมั้ง เออโอเคยังไม่แก้เห็นปะตัวผมวับ อันนี้คือผมกดโดนเดินอยู่เรื่อยๆนะครับ เนี่ยตัวผมเป็นเงี้ยนะฮะ พอใช้ skill อ่าแล้วมันก็จะหายเองนะครับ เออ ต่อไปเป็น skill ของ Mastery นะครับผม เป็น skill Mastery เวลรอยนะครับ Hollow Purple นะครับผม ก็คือแดงผสมน้ำเงินน่ะกลายเป็นม่วงไงครับ ดู นี่ แล้วก็ยิงออกไป โอ้โห โคตรโหดโคตรอันตรายนะครับ โดย skill พวกนี้ของพี่แกใน cooldown ไม่ได้นานเลยนะ ดูดิ Hollow Purple ครับแป๊บเดียวก็เดี๋ยวก็ใช้ได้ใหม่แล้วนะครับผมโคตรโหดโคตรอันตราย ตอนนี้เราวิ่งเร็วมากๆนะครับผมเดี๋ยวเราตู้เดี๋ยวเราอัพสัตว์เลี้ยงไปเรื่อยๆ ก็น่าจะเร็วกว่านี้นะครับ เยอะ แล้วมีในส่วนของ Payload นะครับที่ผมลืมไปเล่นเพื่อเอามาอัพ skill tree นะครับผมยังไม่ได้ทำเลยผู้เล่นจากยุคเก่าครับก็งี้แหละนะฮะปั๊บปั๊บปั๊บหืมโหดจิมจิมโหดอย่างมาก คือ skill ตัว Z เนี่ย skill หากินจริง ๆ นะ โหดจัดจัดเดี๋ยวผมจะรวบบอลมาแล้วลองใช้ skill V สักอีกสักทีหนึ่งนะครับ คือมันเท่อย่างมาก ถ้าเราได้ trade ศูนย์จุดศูนย์ห้า แล้วตีโคตรแรงนี่ก็ดีมากมาเลยเหมือนกันนะครับเนี่ยโอเครวมมอนมาครับ รวมมอนมา รวมมาตรงนี้ แล้วก็ V ไปเลย ไปโอ้โห โคตรโหด ถึง hitbox มันจะงงๆอยู่บ้างก็เถอะนะครับอืม รวบมา เสยคาง มันมันอย่างมากนะครับ อีกอันหนึ่ง Ghost ผมเอามาเล่นเล่นๆนะครับ ยังไม่ได้เก็บ mastery เลย <laughs> แต่ว่าเอามา spam skill เล่นได้นะครับ นี่แน่ นี่แน่ อืมอืมก็ตอนนี้นะครับมีอัปเดตใหม่เข้ามาแล้วนะครับ เป็น Candy Cane นะฮะ ก็เป็นอาวุธใหม่ซึ่งค่อนข้างจะ limited ด้วยนะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ากดเป็น Lucky Spin น่าจะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เอออาจจะต้องไปฟาร์ม spin เพิ่มครับ ถ้าจะทำคลิปต่ออันนะ ใครขาดตังก็มาฟาร์ม Endless บ่อยๆครับผม ได้ตังค์เยอะมากนะฮะ พยายามไปหาคนฟาร์มด้วยใน Discord ก็ดีเหมือนกัน นี่แน่เตะหน้าเสยคาง รวมมอนครับ รวมมอน ขอรวมมอนก่อน รวมมอนมา เดี๋ยวผมเตะชุดเดียวหายทั้งวงเลย นี่ อืมอืมโอ้โห โคตรฟิน ฟินไลส์เรียบร้อยครับ wave เท่าไหร่เนี่ยยี่สิบนะฮะประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดก็จะได้ล้านหนึ่งละนะครับเดี๋ยวผมก็น่าจะออกเลยนะครับผมคลิปนี้น่าจะประมาณนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะช่วงนี้ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะครับผมอากาศค่อนข้างเปลี่ยนแปลงนะฮะไว้เจอกันใหม่ปีหน้าด้วยนะครับฝากเนื้อฝากตัวกับช่อง xwin ด้วยนะครับผมบ๊ายบายเจอกันนะจ๊ะมีความสุขมากๆครับ